คนค้นโลก
คือโบราณสถานเนี่ยมันจะมีสองแบบโบราณสถานที่ตายกับไม่ตาย แต่ยังมีชีวิตอยู่ คือโบราณสถานที่ตายแล้วก็คือว่าคนอพยพย้ายหนีไปหมดแล้วก็ไม่ได้ ใช้สถานที่ตรงนั้นแต่สถานที่บางแห่งเนี่ยโบราณสถานบางแห่งเนี่ย มันเปลี่ยนยุคสมัยไปเรื่อยๆ แต่คนยังอยู่ นะฮะคนยังอยู่ตอนนี้มันก็จะมาโยงเข้ากับว่า นี่ใช่หรือไม่ มันคือเส้นทางโบราณ มันมีแผนที่ที่เขียนกันว่านี่คือหนึ่งในส่วน ระเบียงของเส้นทางสายไหมแต่อย่างผมเองเนี่ยอย่างที่บอกตั้งแต่ต้นว่าผมไม่ค่อยเชื่อว่าไหมจะเป็นสาระสำคัญแต่เส้นทางเนี่ยผมเชื่อ พอผมไปค้นคว้าดูเนี่ย คำว่าเส้นทางสายไหมเนี่ยมันเพิ่งเกิดเมื่อปลายศตวรรษที่19ต่อ20มันเป็นทฤษฎีเพื่อให้เห็นภาพเชื่อมระหว่างจีนกับยุโรปนะมันก็เลยเป็นทฤษฎีที่ professor ชาวเยอรมันคนหนึ่ง ตั้งทฤษฎีนี้ขึ้นมาเป็นนักสำรวจ
Вот этого
อ๋อ โอเค Thank you รักมาก เขาให้พี่มา
อ๋อ
เมื่อกี้ระหว่างที่ยืนถ่าย คนที่เขากำลังเลี้ยงแกะอยู่ตามทุ่งเนี่ยค่ะ ยืนถ่ายอยู่ไกลๆเขาก็ ควบม้ามาหาเสร็จแล้วก็ยื่นผลไม้ให้
Рахмат.
ระหว่างทางที่เราแวะพัก กันกลางทางแต่ว่าเจอ คนเลี้ยงแกะ ก็เลยสนใจค่ะเลยให้ ไกด์ของเรามาพูดคุย Where is his house? He stay around this area?
Сиз кайсы жакта турасыз дейт, ушул жерде элеби же?
Ушул жерде, көлдө болом, Ысык көлдө.
Ошо.
Өрнөк деген айылдамын.
Өрнөк. So
Өзүбүздүн мал, морек малды кайтарып, ошол эмгектенип атам да.
So he's staying like 10-20 minutes away from this place, but he's originally from this place, from Issyk-Kul.
อืม
He lives in the village which is called Örnek. All the sheep that you see here belongs to him.
อืม
So he's just looking after the sheep. He is a shepherd.
And all of these sheep will keep in this land.
So by the October time, by this time, actually they keeping the sheep like in these places. But in summertime, they taking up to the mountains, to the pastures,
อื ม
where they will keep them about like more than half a year, like 6 months in the mountains. And then now most of the shepherds, they brought the animals back because up in the mountain is cold and you can't stay with the yurt there. That's why the season for the mountains
อืม
is over.
อืม
And today you can see quite a lot of animals on the lands, on the space lands like this one.
How old is he and how long that he keep animal?
35 жылдай болуп калды. 20 жаштан баштап элек калдыңыз да. So now he is 55 years old, but he started looking after the animals when he was 20. So 35 years
อืม
he's been looking for animals.
อื
So he's keeping them.
ม อืม
So almost half of his life.
ผมพูดเสมอว่าภูมิประเทศเนี่ยเป็นตัวสร้างวัฒนธรรมมนุษย์คือหนึ่งสมัยก่อนเนี่ยมันไม่มีการที่เอาพันธุ์สัตว์มาให้
ค่ะ
เอาพันธุ์สัตว์มาขายเพราะมันจะอยู่กับสัตว์ท้องถิ่นที่ผมพูดไม่ใช่พูดในแง่ของไสยศาสตร์ แต่ต้องอาศัยคำคำหนึ่งว่า เหมือนกับพระเจ้าเนี่ยได้กำหนดแล้วฟ้าดินได้กำหนดแล้วว่าถ้าคนคุณจะมาอยู่แถวนี้เนี่ยเขาให้สัตว์อะไรไว้ ที่เรามาแถบนี้เนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจคือว่า นี่เป็นดินแดนเท่าที่มีหลักฐานในการศึกษาเนี่ยก็คือว่าเป็นแห่งแรก ของมนุษย์ ที่รู้จักเลี้ยงม้า
The guest house.
Привет. Кандайсың? Жакшы келдиңерби?
So exactly in this place, they will show you how to install the yurt, piece by piece, step by step.
This is the average size of the yurt, which has the 65 holes we call. This is according to the top of the yurt. And from the top of the yurt it will depend the size of the yurt. 5 meters of the diameter. By the diameter it will be the 5 meters. They're putting a house. Floor also it depends on area, like where. All the people going to put the stick. You can't just put the sticks in each hole like holding like this, yeah? And then when they put in a wrong hole the stick, they will untie it and they'll take it and put in the right one, one by one. Because now they just gave a little support for the top.
อย่างเราเห็นแถบเชือกพวกนี้นะ
อือฮึ
มีทั้งหลายขนาด คือแต่เดิมผมเคยสงสัย ว่าทั้งในมองโกเลียแล้วก็ในเขตเอเชียกลางเนี่ย มันมีเห็นอยู่ตามร้านขาย ของที่ระลึกไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาถักพวกนี้ เพื่ออะไร
อืม
พอมาเห็นปุ๊บเนี่ยเข้าใจ แต่เดิมผมคิดว่าเป็นเข็มขัด
อืม อืม
นี่เป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนมาตลอดนะฮะพอเรามาเห็นแบบนี้เนี่ย
อืม
ถึงบอกเวลาเดินทางถ้าได้เห็นอะไรแบบนี้มันจะเห็นอะไร ที่เราเข้าใจผิดเยอะมาก พวกนี้เป็นวัฒนธรรมที่มันไม่ได้เพิ่งเกิดไง ใช่ไหมมันเป็นเรื่องของภูมิปัญญาท้องถิ่นในแต่ละท้องถิ่นนี่ก็มีภูมิปัญญาโบราณลองสังเกตอยู่อย่างว่าเหมือนอะไรเหมือนสถาปัตย์ทรงโดมซึ่งไม่มีเสากลางนะไม่มีเสากลางเลยเพราะว่ามันทำให้พื้นที่ใช้สอยเนี่ย
ว่าง
กว้างขึ้นซึ่งอันนี้ก็ยิ่งน่าทึ่งใหญ่น่าจะเป็นก้านอ้อเขาเอาพรมเหมือนไหมพรมหรือขนสัตว์อะไรสักอย่างเนี่ยมาติดอยู่กับก้านอ้อหนึ่งโปร่งแสง
ค่ะ
สองกันลมระดับหนึ่ง
เป็นสิ่งที่เขาหาได้รอบตัว
ใช่
ใช่ไหมคะ
คือผมต้องบอกว่า ภูมิประเทศมันกำหนดวัฒนธรรม เพราะเขาอยู่ของพวกนี้เขาต้องรู้จักพยายามต้องพยายามที่จะรู้จักเอาออกมาใช้ ต้องรู้จักพยายามมาหาวิธีที่จะเอามาใช้งานซึ่งมันจะถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น เพียงแต่ว่าพอโลกเปลี่ยนเนี่ย อะไรก็เปลี่ยน บางเรื่องการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันไม่ใช่ของไม่ดี แต่มันจำเป็นแต่สิ่งหนึ่งที่มันยังอยู่เนี่ย จิตวิญญาณของวัฒนธรรม ทำไมก็ต้องมาใส่ นะสีอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับ ความเชื่อ คนในอดีตเนี่ย มันไม่ได้อยู่กับระบบเศรษฐกิจไงมันเวลาว่างของวันเนี่ยมันคือการหากินหาอยู่แต่นี่พอโลกมันเปลี่ยนเป็นระบบเศรษฐกิจระบบทุนนิยมเนี่ยมันก็คือเรื่องของการที่จะต้องหาเงิน มาซื้อของ
อืม
แต่สมัยก่อนมันไม่จำเป็นต้องหาเงินไปซื้อของ
ค่ะ
หาจากสิ่งรอบตัวเพื่อดำรงชีพ ซึ่งพวกนี้ผมว่า ไปนานๆมันก็สาบสูญ เพราะว่าช่างฝีมือจะเริ่มหายแล้วเพราะว่าทำอย่างนี้เนี่ย มันได้เงินได้ผลตอบแทนน้อย
การหายไปของของพวกนี้นี่พี่อ้วนมองว่าเป็นเรื่องธรรมดา
เป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องธรรมดา เพียงแต่ว่า ในมิติบางมิติเนี่ย ถึงบอกว่าการอนุรักษ์มันเป็นส่วนหนึ่งของบางมิติสำหรับความรู้สึกผมนะ บางเรื่อง มันเราอาจจะถูกเขาย้อนถามที่เป็นเจ้าของวัฒนธรรม อนุรักษ์ไว้เพื่ออะไรในเมื่อกูไม่มีจะกิน เขาคงต้องเปลี่ยนไงแต่ว่าอย่างเรื่องท่องเที่ยวเนี่ยในบางมิติผมถึงบอกว่าบางมิติ มันก็มีสิ่งดี อย่างพวกเนี้ยเขาก็มีรายได้จากการประกอบ เพื่อ ให้นักท่องเที่ยวดู นักท่องเที่ยวก็เข้าใจวัฒนธรรม เขาก็มีรายได้ นะฮะ
ของพวกนี้ก็ยังคงอยู่
ก็ยังคงอยู่นะฮะก็ยังคงอยู่เพียงแต่ว่า มันต้องมีการศึกษามันต้องมีการเข้าใจเขา คือบางครั้งเนี่ยคนมาดู2 ชั่วโมงเนี่ยจะบอก กูเข้าใจหมดทุกอย่างแล้วกู คือมันต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้คือพิพากษาไปเลย แล้วผมว่ามันไม่ใช่เพียงแต่เรามาดูเราตั้งข้อสังเกต